เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชนชมัยมรุเชฐนะ เรามาติดอาวุธทางปัญญา เพื่อปราบ ความชั่วร้าย นะเพื่อ ส่งเสริม สิ่งที่ดีงาม นะ เพื่อประโยชน์สุขของทุกๆชีวิต นะ มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ชื่อว่าพรรคก้าวไกล ก้าวไกล ประชาชน พรรคก้าวไกลประชาชน เขาก้าวไปไกลจากประชาชนไปเรื่อยๆนะ เขาก็ พูดว่าทหารมีไว้ทำไม นะ มาฟังคำตอบจาก ทหารมีไว้ทำไมนะพระพุทธเจ้าผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง ท่านจะรู้ว่าในบ้านในเมืองนั้นจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะ หนึ่งในนั้นมาดูในนครสูตรนะ ผู้ใดจะต้องปฏิบัติอย่างไรอย่างไร นะพระพุทธเจ้าผู้มีมนุษยธรรมสูงสุดนี่แหละ ท่านจะรู้ว่า นะในองค์ประกอบของประเทศชาตินั้นต้องมีสิ่งใดสิ่งใดนะ ในส่วนของ นักบวชนักปฏิบัติธรรมที่เข้มข้นนั้นก็ต้องปฏิบัติธรรม แบบของนักบวชหรือนักปฏิบัติธรรม นะที่เป็น ฆราวาสอย่างเข้มข้น ก็ปฏิบัติเข้มข้นไปในส่วนนั้น แต่ในส่วนของการ นะปกป้องบ้านเมืองก็มีธรรมะสำหรับ บ้านสำหรับเมือง นะให้เหมาะสมกับฐานะ อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างนักบวชก็จะต้องมีศีลของนักบวชก็มีศีล 43 จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล แล้วก็มีวินัย 227 นี่คือนักบวช ส่วนฆราวาสที่ปฏิบัติเข้มๆ ก็จะมีศีล10ก็ได้ นะรองลงมาก็ศีล8ก็ได้ ฆราวาสที่มีองค์ประกอบปฏิบัติศีล8ก็ได้หรืออย่างน้อยก็ศีล5อันนี้ฆราวาสทั่วไป นะนี่ก็เป็น ข้อปฏิบัติแบบทั่วๆไป ส่วนสำหรับผู้ที่จะ ปกป้องบ้านเมืองนั้นก็มีธรรมะสำหรับผู้ที่จะปกป้องบ้านเมือง นะว่า จะต้องมีข้อปฏิบัติอย่างไร ธรรมะในฐานะผู้ที่จะปกป้องบ้านเมืองจากอริราชศัตรูนะเพราะว่า ในบ้านในเมืองนั้นมันมีคนโลภทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนั่นแหละ นะ ประเทศเพื่อนบ้านนี่นะ บางทีมันก็ไม่ใช่เพื่อนบ้านหรอกนะมันเป็นศัตรูบ้าน บางทีมันก็ไม่ใช่เพื่อนบ้าน มันไม่ใช่เพื่อนไง มันเป็นศัตรู นะประเทศศัตรูบ้านนะศัตรูประเทศมันก็มีนะ คนในโลกนี่มีความโลภโกรธหลงพระพุทธเจ้ารู้ว่าไอ้พวกที่โลภโกรธหลงมากๆนี่นะมันจะทำชั่วได้ทุกเรื่องทำเลวทำร้ายได้ทุกเรื่อง ท่านจึงตรัสไว้ในนครสูตรเรามาดูนะว่า นครเรานั้น จะมีความมั่นคงนั้นจะต้องมี การปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ที่รักษาพระนครนั้นอย่างไรนะ พระไตรปิฎกเล่มที่23นครสูตรนะ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวของการปกป้องนคร พระไตรปิฎกเล่มที่23นครสูตรข้อที่68พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในการใดปัจจันตนครของพระราชา ป้องกันไว้ดีด้วยเครื่องป้องกัน7ประการ และ หาอาหาร4ประการได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ในการนั้นเรากล่าวว่าศัตรูหมู่ปัจฉามิตรนะศัตรูนั่นแหละนะ หมู่ปัจฉามิตรมิตรที่เป็นศัตรูนั่นแหละนะ มิตรเทียมมิตรเทียมนะไม่ใช่มิตรแท้นะมิตรเทียมก็คือศัตรูนั่นเองศัตรูหมู่ปัจฉามิตรภายนอก นะ ทำอันตรายปัจจันตนคร ของพระราชานั้นไม่ได้นะนี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนี้ ก็ทำอันตรายนะปัจจันตนครของพระราชานั้นไม่ได้เครื่องป้องกัน7ประการเป็นไฉนคือจะต้องปฏิบัติอะไรนะถึงจะเป็นเครื่องป้องกันพระนครได้ดีนี่พระพุทธเจ้าก็รู้ธรรมะหรือรู้ข้อปฏิบัติของผู้ที่จะป้องกัน พระนครจากศัตรูร้าย นะเครื่องป้องกัน7ประการเป็นไฉนคือ ในปัจจันตนครของพระราชามีเสาระเนียดเสาระเนียดคือเสาที่เป็นรั้วของประเทศนะเสาที่จะกันไว้นะมีเสาระเนียดแล้วก็จะมี ไม้ที่ขั้นน่ะมันเหมือนกำแพงกั้นน่ะเป็นเสานะเสาระเนียดขุดหลุมฝังลึก ไม่หวั่นไหว ในสมัยก่อนก็จะมีเสา เสาแล้วก็มีระหว่างเสาใหญ่ๆก็จะมี ไม้นะที่เขาเรียกว่าก็ปักนะเป็นเหมือนรั้วนั่นแหละเป็นเหมือนรั้ว นะ มีเสาระเนียดขุดหลุมฝังลึกไม่หวั่นไหวนี่เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่หนึ่งสำหรับคุ้มกันภัยภายในและป้องกันอันตรายภายนอกนะเอาต่อไปอีกประการหนึ่ง มี ขุดนะมีคูขุดลึกและกว้างที่เขาเรียกว่าหลุมเพาะนั่นแหละคูเลตหลุมเพาะ นะ อีกประการหนึ่งมีขุด มีคูขุดลึกและกว้างนี่เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่สองสำหรับคุ้มภัยภายในและป้องกันอันตรายภายนอก อีกประการหนึ่ง นะมีทางเดินตามคูได้รอบทั้งสูงและกว้างนี่เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่สามสำหรับคุ้มภัยภายในและป้องกันอันตรายภายนอกนะอีกประการหนึ่งมีการสะสมอาวุธไว้มาก ทั้งที่เป็นอาวุธแหลมยาวและอาวุธคม นี่เป็นเครื่องป้องกันนครประการที่สี่สำหรับคุ้มภัยภายในและป้องกันอันตรายภายนอกนี่จะเห็นว่าในยุคของพระพุทธเจ้านะ ก็ยังทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละก็ต้องมีอาวุธ ให้เหมาะสมกับยุคกับสมัยนั้นนะในยุคนั้นก็จะอาวุธแหลมยาวและอาวุธคมในยุคนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละอาวุธแหลมยาวกับคมแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะ มาในลีลาของไม่ใช่มีดดาบใช่ไหมมาในรูปแบบของปืนของระเบิดอะไรเงี้ยใช่ไหมขีปนาวุธก็ว่ากันไป สำหรับจะป้องกันพระนครนั้นมีความจำเป็น นะมีความจำเป็น นะเพราะอะไร นะ อ้าวเดี๋ยวอ่านตรงนี้ให้เรียบร้อยทั้งอาวุธทั้งกองทัพทั้งทหารเพราะว่าเขาถามว่าทหารมีไว้ทำไมและอาวุธก็ไม่จำเป็นต้องมีเขาว่างั้นนะใช้เรือประมงไปรบก็ได้นะ แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสนะว่าใช้เรือประมงไปรบนี่นะท่านบอกจะป้องกันศัตรูเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกอาวุธแหลมยาวและอาวุธคมนะ ใช่ไหม จริงๆมันจะเป็นปืนผาหน้าไม้อะไรก็แล้วแต่นะในยุคนี้ก็มีปืนมีระเบิดมีขีปนาวุธอะไรก็ว่าไปเวลามันระเบิดออกมาเนี่ยมันก็แหลมคมทั้งนั้นแหละโอ้โหทำลายชีวิต นะไปตามนั้น นะ ก็จะต้องมีนะผู้ที่ทำหน้าที่นี่คือหน้าที่ของผู้ที่ป้องกันนครนะ ก็จะต้องมีการสะสมอาวุธไว้พอสมควรนี่ผู้ที่จะป้องกันนครก็ต้องทำอย่างนั้น แต่สำหรับ พระภิกษุ ก็ต้องสะสมอาวุธไหม สะสมไหมศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยท่านให้วางศาสตราอาวุธเลยคุณมาเป็นภิกษุมันศีลหรือข้อปฏิบัตินี่คนละสถานการณ์นะคนละบริบทคนละฐานะคนละสถานการณ์ ภิกษุก็ปฏิบัติแบบภิกษุใช่ไหมหรือฆราวาสที่ปฏิบัติศีลห้าขึ้นไปก็แบบศีลห้าขึ้นไปใช่ไหมมันคนละอย่างแต่สำหรับ ทหารที่ป้องกันพระนครก็มีข้อปฏิบัติตามความเหมาะสมของสถานการณ์นั้นๆใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นมันก็แตกต่างกันนะมันจะไปเหมือนกันทั้งหมดนะมันไม่ได้หรอกนะมันก็แตกต่างกันเห็นไหมพระพุทธเจ้ายังตรัสเอาไว้เลยว่าถ้า การคุ้มกันพระนครเนี่ยภายในคุ้มกันภัยภายในและป้องกันอันตรายภายนอกของพระนครนั้นจะต้องมีการสะสมอาวุธไว้มากตามสมควรนะมากเกินก็ไม่ดีหรอกน้อยเกินก็ไม่ดีก็ต้องประมาณเอาให้เหมาะสมกับเมืองนั้นๆใช่ไหม นะจริงๆสะสมอาวุธไว้เนี่ยหนึ่งถ้าเราสะสมไว้ตามสมควรเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องรบ เพราะว่าอะไรเพราะข้าศึกรู้ว่าเรามีอาวุธมากแล้วก็ใช้เป็นใช้เก่งเนี่ยข้าศึกก็ไม่มารบแล้วใช่ไหม ถ้ามีไว้มากพอแล้วเขาก็รู้ว่าโอ้ มีมากก็นี่ไปนี่ นะ ตายเป็นเบือเลยนะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็ไม่กล้าใช่ไหมหรือถ้าเขาจะบ้าระห่ำเหมือนกับเขมร เหมือนกับ นักการเมือง นะแล้วก็ทหารเขมรเนี่ยนะผู้นำและทหารเขมรเนี่ยนะใช่ไหมบ้าระห่ำมาอย่างนี้ก็ต้องโดนแบบที่บ้าระห่ำมานั่นแหละใช่ไหม มันก็จะต้องพินาศระห่ำเหมือนกันแหละใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น มันก็จำนนนะก็จะทำยังไง นะมาก็โหเล่นทำลายไม่ใช่ต่อสู้แต่กับทหารที่มีอาวุธด้วยกันใช่ไหมทำร้ายผู้บริสุทธิ์ด้วยนะมันฆาตกรสงครามเลย ฆาตกรสงครามเลยนะขนาดมีทหารกั้นไว้มันยังยิงประชาชนเลยใช่ไหม แล้วถ้าไม่มีทหารกั้นไว้จะเป็นไงอ่ะ โอ้โห